วันนี้สำหรับเพื่อนครูนะครับ ผมต้อง โทรต่อไปหาทางท่าน สมพงษ์อุมาวันนะครับ วันนี้ตื่นหรือยังไม่รู้ น่าจะตื่นแล้วนะ <laughs> ตื่นก่อนไกล <laughs> ครับผมเดี๋ยวเราสักครู่นะฮะ ก็เราจะได้ทราบความเคลื่อนไหวของครูบาอาจารย์ครับ ตอนนี้ท่านสมพงษ์อุมาวันอยู่ในสายนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับผม
เช้าวันพุธที่ 19 มกราคม 2565 นะครับวันนี้อากาศเย็นสบายสบายลูกหลานตอนนี้ก็เรียนออนไลน์หรือจะ on air หรือ on demand หรือ on hand อยู่ที่บ้านก่อนนะครับตรงนี้ก็รอฟังนะครับทางโรงเรียนว่าจะให้ไปโรงเรียนได้เมื่อไหร่นะครับตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงและจะเปิด onsite ได้จริงๆก็คงจะเอาความพร้อมก็เหมือนที่ทางข่าวลุงพร้อมเมื่อกี้นะครับก็วันจันทร์ที่ 24 เดือนมกราคมนะครับจะเปิดที่โรงเรียนใดบ้างก็คงจะต้องให้ท่านผู้ปกครองนั้นรอติดตามข่าวจากทางโรงเรียนกันแล้วกันนะครับว่าโรงเรียนใดที่เปิดบ้างนะครับมาฟังข่าวส่วนกลางบ้างนะครับตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องของบ้านพักครูนะครับที่ทางท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับมีโครงการที่จะนำเสนอรัฐบาลให้ดูแลในเรื่องของการก่อสร้างบ้านพักครูซึ่งถือว่า เป็นหัวใจสำคัญในการที่จะให้คุณครูเราได้มีคุณภาพมีขวัญกำลังใจในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ของการเรียนการสอนได้อย่างเต็มที่นะครับตอนนี้นะครับเมื่อวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมานะครับทางท่านดร.อภรณ์ พินะสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็บอกว่าตามที่ นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับมีโมเดลการแก้ไขปัญหาบ้าน พักครูทั้งระบบ เรื่องนี้นะครับก็เป็นหนึ่งนโยบายที่สำคัญในการที่จะสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ครูเนื่องจากว่าปัญหาบ้านพักครูนั้นเป็นเรื่องที่สะสมมานานนะครับล่าสุดนะครับเรื่องดังกล่าวนี้นะครับนางสาวตรีนุชก็ได้มอบหมายให้ทางเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับได้ทำการสำรวจพื้นที่นะครับว่ามีโรงเรียนใดหรือสถานที่ใดบ้างที่มีความพร้อมนะครับโดยมอบให้เขตพื้นที่การศึกษานั้นได้ทำการสำรวจดูความต้องการสำรวจดูพื้นที่ต่างๆ ในการที่จะดำเนินการก่อสร้างบ้านพักครูนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในครั้งนี้นะครับโดยแผนการดำเนินการของสพฐนะครับก็คงจะไม่ใช่วิธีการทำการกระจายไปยังโรงเรียนทุกแห่งนะครับแต่เราจะทำเป็นศูนย์บ้านพักประจำอำเภอให้ในรูปแบบของแฟลตหรืออพาร์ตเมนต์นะครับส่วนค่าใช้จ่ายหรืองบประมาณในการดำเนินการนั้นก็คงตอนนี้คงบอกไม่ได้เพราะว่าการดำเนินการนั้นก็คงจะสร้างเป็นระยะระยะไปนะครับตอนนี้ก็จะเริ่มต้นที่จังหวัดสระแก้วก่อนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเพื่อนครูนะครับที่บรรจุใหม่แล้วก็คงไม่ต้องไปเช่าบ้านอยู่แล้วนะครับก็คง เป็นการเสริมสวัสดิการสวัสดิภาพให้กับครูได้เป็นอย่างดีนะครับคราวนี้เกี่ยวกับเรื่องของนางสาวไตรสุรี ไตรสรณกุลนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบแผนการใช้เงินของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือตัวย่อว่ากสศนะครับกไก่สเสือและก็สสรานะครับซึ่งมีนายแพทย์ สุภกรบัวสายรักษาการผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาอยู่นะครับตอนนี้ทางคณะรัฐมนตรีก็ได้มีความเห็นชอบนะครับ ในกรอบเงินวงงบประมาณ 7,590 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ 2565 ประมาณ 1,938 ล้านบาทนะครับเพื่อให้กสศจะได้จัดทำรายละเอียดคำของบประมาณประจำปี 2566 เสนอสำนัก งบประมาณในการพิจารณางบประมาณในการที่จะพัฒนากองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษากันต่อไปนะครับขณะเดียวกันนะครับทางท่านดร.สุรวาท ทองบุนะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎรและก็อดีตประธานสภา คณบดีครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์แห่งประเทศไทยนะครับก็บอกว่าขณะนี้ก็ตนได้ทำการแก้ไข ยกร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมคำสั่งหัวหน้าคสช.อีก2ฉบับนะครับเพื่อทวงคืนคณะกรรมการหรือบอร์ดครุสภาบอร์ดสกสคและก็บอร์ดกคศคืนมานะครับรายละเอียดต่างๆก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับท่านภูวินโพธิสาขาประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดก็บอกว่าตอนนี้นะครับสหกรณ์ก็ดำเนินการพักหนี้ให้กับสมาชิกเป็นเวลา6เดือนนะครับโดยการพักเงินต้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็โดยอัตโนมัตินะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะให้หักโดย เป็นปกติของตนเองก็ติดต่อได้ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับท่านประคองศรีเมืองซ้ายนายกสมาคมพสน นะครับขอเชิญคณะกรรมการบริหารสมาคมนะครับประชุมประจำเดือนเปิดศักราชใหม่ 2565 ในวันศุกร์ที่ 21 มกราคม 2565 นะครับเวลา 10:30 น.ที่ห้องประชุมสำนักงานพสน.นะครับปิดท้ายรายการใหม่ก็แล้วกันนะครับสกสคโดยท่านปริญญาธรเสนานะครับก็จะออกบริการเคลื่อนที่ให้กับเพื่อนครูนะครับในวันพรุ่งนี้ครับพฤหัสบดีที่ 20 มกราคมที่โรงเรียนบ้านโคกสะอาด ตำบลบ้านเสียวอำเภอนาว่าร่วมกับทางจังหวัดนะครับก็ขอเชิญเพื่อนสมาชิกเราไปให้บริการได้นะครับวันนี้หมดเวลาเอาแค่นี้ครับท่านสวัสดีครับ
ครับขอบคุณท่านสมพงษ์นะครับรายงาน5นาทีสำหรับเพื่อนครูนะครับเช้าวันพุธนะครับที่19เดือน มกราคม 564 นะครับก็อย่างที่ท่านลุงพร้อมได้รายงานไปแล้วนะครับในช่วงนี้ก็ได้ฟังคำสัมภาษณ์ของท่านผู้ในการเขต1นะครับท่านอภิชัยธรรมานท่านดร.วีรพลสารบาลเขต2แล้วก็สพม.นะครับก็กำหนดการนะครับถ้าโรงเรียนใดที่มีความพร้อมนะครับอยากจะเปิดก่อนก็ เปิดได้เลยนะครับในวันที่ 25 นะครับก็คือวันอังคารที่จะถึงนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับโรงเรียนต่างๆต้อง บุคลากรนะครับจะต้องมาตรวจ ATK หรือว่าตรวจเบื้องต้นนะครับใช้แยงจมูก <laughs> เมื่อวานนี้ทีมงานนาอินนาโอนาคอพัฒนา 100% เต็มนะครับมาตรวจนะที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอำเภอศรีสงคราม โดยคุณหมอสมจิตพลเทพใช่ไหม ก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากมายหรอกนะครับสบายๆอยู่นะไม่เห็นยากอะไรเลย แย่งเข้าไปเฉยๆเนาะ แล้วก็ทีมงานจากโรงเรียนนาเดือพิทยาคมนะครับนำโดยท่านผอ.เคียดนะครับสุรศักดิ์ชาดีกรเนาะเอาโรงเรียนใดที่อยากจะเปิดก่อนนะครับก็ รีบไปตรวจนะครับก็จะมีผลเรียบร้อยนะครับทราบผลเรียบร้อยเลยประมาณ15นาทีนะ หลังจากที่เราตรวจแยงจมูกแล้วเขาก็จะมีเครื่องวัดนาอินของเรานะครับทั้งหมด22คนนะครับ เนกาทีฟนะครับก็คือผลเป็นลบนะฮะส่วนนาเดือพิษก็คงจะเหมือนกันนะฮะ ส่วนโรงเรียนที่ตามกำหนดการเดิมนะครับจะเปิดวันที่31มกราคมนั้นก็ต้องรออีกครั้งหนึ่งนะครับว่าท่านได้มีมาตรการ ถามท่านคุณหมอสมจิตบอกว่ามันเป็นมาตรการนะฮะมาตรการของสบคจังหวัดนะครับว่าทุกโรงเรียนนะครับบุคลากรจะต้องมีการตรวจ ATK นะครับตรวจไปเถอะนะ <laughs> ไม่ยากอะไรหรอกเนาะเหมือนลุงพร้อมว่านั่นแหละ นะครับเพื่อความปลอดภัยเพื่อความมั่นใจของผู้ปกครองนะครับก็ต้องดำเนินการ นะครับคิดว่านาอินของเราก็คงจะได้เปิดอังคารที่จะถึงนี้นะครับ25 มกราคม พูดถึง วันที่25แล้วนะครับโรงเรียนนะผู้บริหารโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษานะครับ โดยมีการเลือกประธานเลยใช่ไหมได้ท่านผอ.นิรันดร์นามวงศานะครับจากเสาเล้านะเป็นประธานกลุ่มโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา40โรงเรียน นะครับในสปป.นครพนมเขต2นะครับก็ได้ทำโครงการนะฮะโครงการที่จะ ไปศึกษาดูงานที่จังหวัดบึงกาฬใช่ไหมท่านนิรันดร์ ที่จังหวัดบึงกาฬในวันที่24 25 26 27 28โอ้คือหลายมือแท้ท่าน คือหลายมือแท้ นะครับยังไงก็ทีมงานก็คงจะได้ประสานกันนะครับ25 มกราคมนะครับ ท่านอาจารย์นิมิตอ่อนบัตรว่ายังไงท่านอาจารย์นิมิตอ่อนบัตรทีมงาน My Friend นะมี มี บุญใช่ไหมเนี่ยมีงานบุญที่บ้านชะโนดที่บ้านชะโนดวันที่เท่าไหร่ท่านนิมิต ที่ส่งข่าวมาถึงเพื่อนฝูงนี่ นะครับบุญ คุณแม่สุพรรณยังแก้วใช่ไหมคุณแม่สุพรรณยังแก้ว นะครับที่บ้านชะโนดนะครับวันพรุ่งนี้นะครับเวลาวันพรุ่งนี้วันที่20มกราคม ตั้งกองบุญเอาทีมงานของเราเตรียมความพร้อม แจ้งมาด้วย ส่วนคบสังคมศึกษาวิทยาลัยครูสกลนครนะครับเมื่อวานนี้เห็นเพื่อนพ้องน้องพี่ของเราเนาะ ตัวแทนท่าน ณัฐพลกล้องธุรกิจพิมพ์แพง นะครับ ต้อยนรมิต นะครับแล้วก็อะไรกัญญาพิกุลนะครับที่ไปร่วมงานเมื่อวานนี้วางรีดใช่ไหม วางรีดนะครับที่บ้านตองโขบที่บ้านนามนตำบลตองโขบ อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครเนาะ นะครับเป็นคุณแม่ไม้สิงห์คำมา คุณแม่ของท่านผู้ในการไครทองสิงห์คำมานะครับและเพื่อนหลายท่านก็ไม่ได้ไปนะครับแต่ว่าก็โอน นะครับโอนเข้ามานี่ ที่กล้องสรุปแล้วนี่เป็นเงินประมาณ 12,000 บาทโอ้นะครับอนุโมทนาเด้อเพื่อนเพื่อนทุกท่านนะครับหลายท่านนะครับก็โอนเข้ากองทุน ของรุ่นนะครับเช่นอรนุชชัยพันธ์ 1,000 บาท หนูทองอินทวงศ์ 1,000 บาท นะครับและอีกใครคนหนึ่งนะ 1,000 บาทอ๋อพี่กุลที่อยู่ภาคเหนือนะครับ 1,000 บาทนะครับแล้วพวกเราก็ในนามรุ่นนะครับก็ทำบุญ 3,000 บาทพร้อมกับรีดพัดลมอีก 1,000 บาทอ้าว ผู้ใดไม่ได้ไปก็ นะครับส่งสการคุณแม่นะครับใครที่จะไปก็คือวัน ที่22นะครับน่าจะเป็นวันเสาร์ที่22เวลา 14 นาฬิกานะครับก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับที่ บ้านนามนตำบลตองโขบอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะครับ ท่านผอ.เรนไปไหมท่านผอ.เรนนี่ผอ.กิติศักดิ์บอกว่าเจอกันวันเสาร์ใช่ไหมอ้าว นะครับส่วนงานวันศุกร์นี้นะครับท่านผอ.ประทวนนะครับแต่งงานลูกสาวใช่ไหมแต่งงานลูกสาวที่หอประชุมโรงเรียนนาว่าพิทยาคมโอ้โห หอประชุมโรงเรียนนาว่าพิทเลยนะท่านติงลี่ท่านติงลี่ เอาละครับมาพบข่าวสารที่เราเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ส่งมาทางไลน์นะครับนี่วันนี้พูดถึงกัญชา16ตำรับยากัญชาแก้โรคอะไรบ้างนะครับยาสุขไสยาส ช่วยให้นอนหลับเจริญอาหารฟื้นฟูกำลังของผู้ป่วยโรคเรื้อรังยาน้ำมันสนั่นไตร ช่วยลดอาการแทรกซ้อนในผู้ป่วยมะเร็งรังไข่มะเร็งมดลูกมะเร็งตับในระยะเริ่มต้น ยาทำลาย พระสุเมนนะครับบรรเทาอาการเกร็งกล้ามเนื้อแขนขาอ่อนแรงในผู้ป่วยอัมพาตยาทับพยาธิคุณลดอาการมือเท้าชา ยาแก้ นอนไม่หลับ ยาแก้ให้ผอมเหลือง ยาทาริดสีดวงทวารหนักและโรคผิวหนัง ยาไพศาลียาแก้ลมแก้สันยาอภัยสาลียาอมฤตอโศก ยาแก้โรคจิตโอ้มีหมดเลยนะตำรับ16ตำรับยากัญชาโอ้แก้ได้หลายอย่างแท้นี่ นะครับถือว่าเป็นประโยชน์ นอกจากนั้นแล้วนะครับพูดถึงเรื่องสุขภาพด้วยนะครับ5สมุนไพร5สมุนไพรช่วยลดไขมันในเลือดอ้าวกินก็มีประโยชน์นะนี่กระเจี๊ยบแดง นะครับกระเจี๊ยบแดงก็มีแอนไทไซยานินช่วยลดระดับโซมัน ช่วยลดระดับไขมันชนิดไตรกลีเซอไรด์ได้ดีมากลดไขมันชนิดร้าย ลดคอเลสเตอรอลอีกทั้งยังมีผลช่วยเพิ่มระดับไขมันดี โอ้กระเจี๊ยบแดงดีนะเอามากินเด้อกระเทียมสามารถลดคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ได้ดีโดยรับประทานต่อเนื่องนะครับสามารถรับประทานได้ทั้งรูปแบบผงและผักสดขิงสามารถลดระดับไขมันคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ป้องกันการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือดการอุดตันของหลอดเลือดได้กะเพราโอ้กะเพราก็ดี กะเพราช่วยลดปริมาณไตรกลีเซอไรด์และไขมันชนิดไม่ดีและเพิ่มปริมาณไขมันดีในเลือด ได้ยังสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยเบาหวานได้ ตีผลาเป็นตำรับยาสมุนไพรเพื่อประกอบขึ้นด้วยผลไม้3อย่างคือสมอไทยสมอพิเภกมะขามป้อมโอ้เนี่ยครับมีแต่แนวดีๆเนาะ มีแต่แนวดีๆนะครับยาสมุนไพรบ้านของเรานะครับเอาละครับ5นาทีสำหรับเพื่อนครูนะครับเราก็ได้ ดำเนินการนะครับต่อเนื่องมาทุกวันนะครับหลัง5นาทีก็จะมี เสริมเติมเต็มเสริมเติมเต็มเพื่อที่จะให้เราได้มี ความรู้ภูมิปัญญาที่สูงขึ้นนะครับเรียกว่าอ่านแล้วฟังแล้วได้ข้อคิดจุดประกายสร้างแรงบันดาลใจ นะครับปิดท้ายข้อคิดวันนี้จากท่านผอ.สมยศนะครับผอ.กศน.นะตอนนี้อยู่ที่ อากาศอำนวยนะก็มีข้อคิดมาให้ฟังตลอดนะนี่ พูดแต่ละครั้งไม่ควรทำให้ผู้อื่นเสียหายเสียหน้าเสียใจ เสียความรู้สึกโอ้ นะครับท่านผอ.นะนอกจากนั้นนะครับท่านผอ.เตรียมชัยท่านผอ.เตรียมชัยไตรอุทัยวัฒน์นี่อดีตเคยเป็นครูอยู่ที่ นาอินนาโอนาคอยพัฒนาของเราเนี่ยก็มีข้อคิดส่งมาให้ อ่านไปเป็นประจำใช่ไหม ท่านผอ.เตรียมชัยอุทัยวัฒน์ นะครับจากทางเดี๋ยวนี้เพิ่นอยู่ราชบุรีเด้อันนี้ก็มีข้อคิดดีๆส่งมาเหมือนกันท่านบอกว่าทำดีไม่ต้องให้ใครดู เพราะคนมันจะดูแต่ตอนเราทำไม่ดี เวลาเจอคนไม่จริงใจให้บอกตัวเองว่านี่คือตัวอย่างของชีวิตที่ไม่พึงประสงค์ ท่าแท้ของคนที่ไม่จริงใจมักแสดงออกมาในยามที่เราหมดผลประโยชน์ นะครับด้วยรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพร คำจารย์นะครับสมพงษ์อุมวันพร้อมพันธ์กุลภาวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
วีรพลสารบันนะครับเราไปฟังท่านชี้แจงดูครับเรื่องของการเปิดเรียนในวันที่ 24 มกราคมที่จะถึงนี้ฮะ
ตอนนี้ก็คือ ทางสบคจังหวัดนะครับ ทางโรงเรียนเนี่ยจะต้องให้บุคลากรทางการศึกษาได้ตรวจ ATK โดยการรับรองของรพ.สต.ทุกรพ.สต.ที่อยู่ในพื้นที่นะครับ แล้วก็นำเรื่องเสนอไปยังที่สบคอำเภอ เพื่อสบคอำเภอจะได้นำเรื่องเสนอสบคจังหวัดเปิดเป็นรายโรง ตามพื้นที่ที่ไม่มีความเสี่ยงครับผม ก็โรงไหนที่มีความพร้อมแล้วก็สามารถตรวจ ATK ได้ทัน แล้วก็ เป็นจุดที่ไม่เสี่ยง โดยเฉพาะโรงเรียนขนาดเล็กที่อยู่ในหมู่บ้านต่างๆ ที่ไม่มีความเสี่ยงก็สามารถเปิดได้ครับสำนักงานนครพนมเขต2นี้ก็น่าจะเปิดได้ไม่ต่ำกว่า 60-70% นะโดยเฉพาะโรงเรียนที่ไม่ใช่โรงเรียนประจำอำเภอนะครับ เป็นโรงเรียนไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ก็คือโรงเรียนขนาดกลางและขนาดเล็กเนี่ยประมาณ 70% เนี่ยน่าจะเปิดได้หมดครับผม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็ณเวลานี้บรรดาครูบาอาจารย์ก็คงจะได้รับคำชี้แจงจากทางท่านผอ.เขตทั้งสองแล้ว สำหรับสพม.ก็เหมือนกันครับเหมือนกันนะในการรับเงื่อนไขในการเปิดเรียนนะเพราะว่าเด็กรู้สึกจะเบื่อและอยู่ที่บ้านนานใช่ไหมคิดถึงคุณครูคิดถึงเพื่อน นะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องมาวิเคราะห์กันว่าโควิดมันไม่มีทางที่จะหมดไปจากโลกนี้ ยกเว้นว่าเราจะเอาชนะมันยังไงแค่นั้นเองนะฮะต้องสู้มันให้ได้ มันติดก็รักษานี่ไม่รักษาจะทำไงได้นะ ใช่ไหม เราจะไปกลัวไม่ทำมาหากินไม่ทำอะไรกิจกรรมอะไรต่างๆ เรานี่แหละจะแย่ครับใช่ไหมก็ต้องสู้กับมัน วันนี้ 11 นาฬิกา
ที่มีความต้องการที่จะเปิดเรียนแบบออนไซต์ก่อนวันที่1 กุมภาพันธ์ก็คือในสัปดาห์ ในวันจันทร์หน้านี้นะครับ ให้ ทางครูและผู้ บริหารโรงเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาจะต้องไป ตรวจ ATK ก่อนนะครับ แล้วก็นำผล ATK นั้น ไปให้กับทางอำเภอนะครับอาจจะเป็นสาธารณสุขอำเภอ เพื่อที่จะให้อำเภอนั้นรวบรวมนะครับรายชื่อโรงเรียนที่ ดำเนินการตามมาตรการนี้ส่งมาให้ทางสบคจังหวัดนะครับ เพื่อที่จะนำเข้าที่ประชุมในวันศุกร์ที่ 21 ที่จะถึงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ทางสบคจังหวัดนั้นได้อนุญาตนะครับอนุมัติให้เปิดได้ แล้วก็ทางโรงเรียนก็สามารถที่จะเปิด นะครับ ใน วันจันทร์ที่ 24 นั้นได้เลยครับผมครับ
ครับผมในส่วนของความพร้อมของโรงเรียนในเขตเป็นยังไงครับ
ครับในส่วนของโรงเรียนของในเขตนี้ก็ได้ แจ้งให้กับทางโรงเรียนนะครับได้เตรียมการได้เตรียมตัวนะครับว่าถ้าโรงเรียนไหนที่มีความพร้อมและก็ในบริเวณที่โรงเรียนที่ หมู่บ้านที่ไม่มีการแพร่ระบาดของโรคนะครับ ก็ขอให้เตรียมพร้อมตลอดเวลาแล้วก็ให้รีบดำเนินการในส่วนของการ ที่ทางท่านผู้บริหารโรงเรียนและก็คุณครูและบุคลากรทางการศึกษานั้นไปตรวจ ATK ซะก่อนนะครับเพื่อที่จะนำผลนะครับไป
นะฮะเงื่อนไขที่ต้องเปิดเรียนคือสำหรับโรงเรียนที่เคยอนุมัติไว้ก่อนแล้วนะฮะ คือคุณต้องมีผลตรวจ ATK ทำไมต้องมีผลตรวจ ATK เพราะคุณฉีดวัคซีนครบอยู่แล้วครับถ้าครูฉีดไม่ครบนักเรียน ไม่ครบ 70% อะไรประมาณนี้ที่คนที่ฉีดได้เปิดไม่ได้ใช่ไหมแต่เพื่อให้เกิดความปลอดภัยคุณต้องมีผลตรวจ ATK ว่าคุณติดหรือเปล่ามันจะได้ไม่ไปติดคนอื่นเขา นะครับผม อ่ะ